สื่อเกมหลายสำนัก แฟนเกม นักวิจารณ์เหล่าผู้ชมทั้งหลายแหล่ต่างมองไปในทางเดียวกันว่าแอนิเมชันของค่ายเพลง Riot Arcane นั้นโคตรจะยอดเยี่ยมระดับยาสุโอะ10 ล้านแต้ม ไม่ว่าจะเป็นความสวยงามวิจิตรของภาพ สไตล์ art ที่เป็นเอกลักษณ์ การเคลื่อนไหวที่smooth พลิ้วไหว สีหน้าที่แสดงอารมณ์ลึกล้ำโดยไม่ต้องผ่านคำพูด ตัวละครอันมีเสน่ห์ ความยุบยับกระจัดกระจายของเรื่องราวที่เล่าได้คมกริบราวกับใบมีด ด้วยวิธีการอันราบเรียบแต่มีประสิทธิภาพ ใช่ครับ คลิปนี้เราจะพาไปชำแหละโครงสร้างการเล่าเรื่องพล็อตตัวละครการดำเนินเรื่อง และวิธีการผูกเรื่องและคลายปมทุกอย่างที่ Arcane ทำในซีซั่นแรก เพื่อให้คุณได้เข้าใจวิธีการเล่าเรื่องระดับโลกไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะ Storytelling เป็นทักษะที่ยิ่งเข้าใจยิ่งฝึกก็จะยิ่งเก่ง เมื่อคุณเก่งแล้วคุณสามารถประยุกต์ใช้ Storytelling ไปขอพ่อซื้อ Robux ในเกม Roblox ได้อย่างง่ายดายหรือสามารถใช้ Storytelling present งานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้คุณจะเป็น introvert รับประทานเหมือนผมก็ตาม แต่ใครเล่าจะรู้ว่าคุณอาจมีพรสวรรค์ที่ต่อยอดจากคลิปผมจนสามารถสร้างบทที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกได้ โด่งดังประสบความสำเร็จในฐานะคนเล่าเรื่องเพียงแค่คุณดูคลิปนี้จบเท่านั้น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยมากครับ แต่รับประกันได้ว่าผมจะชำแหละ Arcane ให้ถึงไขกระดูกของเรื่องราว ถ้าพร้อมรับประทานรับชมแล้วเนี่ย เราจะเริ่มด้วยสิ่งที่ทุกเรื่องราวในการเล่าเรื่องเพื่อความบันเทิงจำเป็นต้องมี นั่นคือ conflict และพล็อตครับ เมื่อพูดถึงเรื่องราว Arcane แบบย่อๆเราอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องราวความขัดแย้งของคนระหว่างคนเมืองชั้นบนพิวโทเวอร์กับคนเมืองชั้นล่างซอนที่เริ่มกำลังจะปะทุเดือดแบบว่าเกิดหายนะ อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เพราะหลักของ Arcane เนี่ยมันเข้าใจง่ายมาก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 คนเมืองชั้นล่างเนี่ยไม่มีตังค์จะกินข้าวไม่มีข้าวจะกินตังค์แล้วต้องทำทุกอย่างเพื่อไต่เต้าขึ้นไปให้ชีวิตมันดีขึ้น แต่คนเมืองชั้นบนก็ไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับเขามองหาแต่ความก้าวหน้าจนละเลยความเป็นอยู่ของคนชั้นล่างจนเกิดอาชญากรรมร้ายแรงที่เริ่มจะควบคุมไม่ได้ และสุดท้ายการพัฒนาความก้าวหน้าที่ล้ำเส้นธรรมชาติก็กำลังเกิดหายนะขึ้นในที่สุด เมื่อพล็อตหลักมันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆ อย่างการต่อสู้ระหว่างชนชั้นผู้ชมทั่วไปก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวและ relate กับมันได้ไม่ยาก สามารถเข้าใจตัวละครหลาย ๆ ตัวได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคนเรามักอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีชีวิตที่พอใจ ส่วนใหญ่มันไม่น่าจะมีคนที่ตั้งเป้าหมายให้ชีวิตของตัวเอง แย่ลง ใช่ไหม คนที่มีชีวิตลำบากอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่ชีวิตดีแล้วก็อยากจะสบายกว่าเดิม เป็นเรื่องราวที่ทุกคนเข้าถึงและเข้าใจได้ไม่ยากเย็นเลย การสร้างพล็อตและ conflict ที่มันเข้าใจง่าย มันช่วยเราเบาแรงไปได้หลายเรื่องเลย ยกตัวอย่างเช่น สมมติถ้า Arcane มันเล่าเรื่องความลำบากของนักวิทยาศาสตร์อย่างเจสเป็นหลักเนี่ย มันจะยากหน่อยอ่ะ มันจะเหนื่อยมาก เพราะคนทั่วไปไม่เคยถูกนักเวทช่วยเหลือกลางหิมะใช่ไหม และไม่เคยโดนเด็กน้อยมาปล้นบ้านทำให้ชีวิตมันบัดซบ และไม่เคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ คือเราต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเว้ยที่เราจะเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจตัวละครอย่างเจสว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาถูกกีดกันจากผลงานของตัวเองจนต้องสร้างของอย่าง Hextech ขึ้นมาให้ได้เพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับ ขณะที่พล็อตความขัดแย้งระหว่างชนชั้นเนี่ยมันเข้าใจง่ายเสียเหลือเกินนะครับ เพียงแค่เห็นปุ๊บเขาเข้าใจปั๊บ ถ้าเห็นปุ๊บปุ๊บก็ต้องเข้าใจปั๊บปั๊บ เพียงแค่ฉากแรก เปิดมาด้วยสงครามเนี่ยเราจะเห็นเวนเดอร์แล้วเราก็เห็นพี่น้องกำพร้า2คนเราเห็นวายกอดแวนเดอร์วายมองผู้คุมกฎยิงคนตายไปมากมายแล้วมองเมืองพิวโทเวอร์ด้านบนไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องพูด dialogue เลยเราก็ get ครับว่าพล็อตหลักของเรื่องราวกำลังจะเล่าเกี่ยวกับอะไรเมื่อฉากต่อมาคือการที่เด็กๆปีนกำแพงขึ้นไปขโมยของคนด้านบนคุณแทบจะไม่รู้สึกเลยว่าไอเด็กพวกนี้มันเป็นเด็กเวรเลยนะครับทั้งที่มันก่ออาชญากรรมเพราะว่าคุณเห็นผู้คุมกฎทำอะไรบนสะพานมาก่อนมันส่งผลให้วายและพลาวเดอร์กลายเป็นเด็กกำพร้าเพียงแค่2ฉากนี้เรื่องเล่าก็สามารถโน้มน้าวคุณธรรมในใจของคุณได้แล้วจนคุณมองอาชญากรรมของเด็กๆและความซุกซนนั้นมันผิดน้อยลงกว่าความเป็นจริงผมว่าตรงนี้คริสตินลิงและก็อเล็กยีคนเขียนบทเนี่ยเล่าได้คมมากใช้พล็อตง่ายๆได้คุ้มค่าจุดเด่นของการเอาพล็อตที่มันเข้าใจง่ายมาใช้เนี่ยมันคือการที่เราไม่จำเป็นต้องเล่าเรื่องเยอะคนก็เข้าใจเราไม่จำเป็นต้องฉายภาพความลำบากมากมายว่าชีวิตข้างล่างมันห่วยแตกบัดซบเสงเคงอย่างไรเจ็บปวดทรมานมากมายขนาดไหนจนมันเปลืองงบและ airtime ไม่ต้องทำขนาดนั้นเขาตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกแล้วก็เดินเรื่องด้วยความกระชับฉับไวในขณะเดียวกันก็ค่อยๆหย่อนความสัมพันธ์ของตัวละครไว้ตามทางด้วยคือมันยากนะเว้ยที่เราจะหย่อนความสัมพันธ์ของตัวละครให้มันสอดคล้องกับพล็อตที่เราเล่าได้อย่างกลมกลืนแต่เพราะการเลือกพล็อตที่มันง่ายและมันกว้างเนี่ยมันทำให้ตัวละครมีพื้นที่เล่นมีอิสระมากขึ้นมีเวลาในการแสดงความต้องการของแต่ละคนแต่เทคนิคการเลือกพล็อตแบบง่ายๆที่ Arcane ใช้เนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับทุกเรื่องถ้าคุณคิดว่าการเลือกพล็อตง่ายเลือกปัญหาที่มันเข้าใจง่ายมันจะดีไปหมดซะทุกอย่างเนี่ยขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่มันมีข้อเสียเว้ยก็คือถ้าไม่มีจุดแข็งด้านอื่นเนี่ยเรื่องแม่งโคตรจืดเช่นอนิเมะต่างโลกหนังฮีโร่เนี่ยมันจำเป็นต้องสร้างจุดเด่นอื่นๆไม่งั้นแบบพล็อตมันจืดเพราะว่าธรรมะปราบอธรรมเราเห็นมาเป็นล้านชาติอะถ้าเลือกจะใช้พล็อตง่ายมันต้องมีจุดขายอื่นเช่นความดีงามของตัวละครปมตัวละครมุกต่างๆหรือ fan service อะไรก็ตามหรือพล็อตแบบหนังรักที่ทั้งคู่ต้องผ่านเรื่องราวบางอย่างที่ขัดขวางไม่ให้ทั้งคู่ได้รักกันถ้าพล็อตธรรมดาเข้าใจง่ายแบบนี้มันไม่เหนื่อยก็จริงแต่มันพึ่งพาเคมีของตัวละครการออกแบบสถานการณ์หรือดราม่าต่างๆให้มันโดดเด่นกว่าเรื่องอื่นเยอะมากๆโดยเฉพาะพล็อตแบบแก้แค้นเนี่ยที่คนอินง่ายสุดๆแล้วแต่การแก้แค้นเนี่ยมันมีมาเป็นพันเรื่องมันก็จะมีแต่ตัวละครที่มีปมดีคลี่คลายดีการดำเนินเรื่องยอดเยี่ยมเท่านั้นที่มันจะอยู่ในใจผมกับการถ้าเราคิดพล็อตมาแบบเวอร์วังอลังการถึงแม้ว่ามันจะเข้าถึงหัวใจผู้คนได้ยาก relate ได้ยากแต่มันดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ครับเช่นเรื่องราวของคนที่เข้าไปในความฝันคนอื่นเพื่อโจรกรรมความฝันคนอื่นพล็อตแม่งโคตรจะบ้าบอมันคงจะมีแต่อัจฉริยะเท่านั้นแหละครับที่เข้าใจ Inception ทุกอย่างภายในการดูแค่ครั้งเดียวโดยไม่ได้เปิดกระทู้ในเน็ตอ่านนะแน่นอนว่าพล็อตมันเวอร์ขนาดนี้เวลาในการเล่าตัวละครมันน้อยแล้วมันก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้เราเล่าเรื่องเนี่ยแล้วมันเชื่อมโยงกับคนดูในขณะที่การเลือกพล็อตที่มันเข้าถึงคนดูง่ายเนี่ยเราจะเหนื่อยกับการสร้างตัวละครเพราะทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับตัวละครเนื่องจากพล็อตมันแบกไม่ได้มันก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนถนัดอะไรและโจทย์ในการเล่าของเราเป็นแบบไหนเราอยากให้พล็อตแบกหรือตัวละครแบกเรื่องราวเอาไว้หรืออยากเหนื่อยทำมันทั้งสองอย่างโดยใช้เวลาในการเล่าเรื่องเพิ่มขึ้น2เท่าแบบสไตล์เกตซึ่งมันจะมีข้อเสียที่ทำให้เรื่องเดินช้าเพราะจะมีอะไรให้ปูเยอะเหลือเกินครับ แน่นอนว่า Arcane มีวัตถุดิบระดับเทพมีตัวละครที่ออกแบบ 3-4 เดือนกว่าจะได้สักตัว ถ้าเขาไม่ใช้มันก็คงจะเสียเปล่า โจทย์ของ Arcane คือเขาจะเล่าเรื่องราวที่ตัวละครเยอะขนาดนี้แบบไหน จะเล่าได้อย่างไร การเลือกพล็อตที่เข้าใจง่ายมันเป็นอะไรที่สุดยอดการตัดสินใจ เพราะเขาจะมีเวลาให้การเล่าตัวละครแต่ละตัวที่เยอะมากขึ้น และเรื่องก็จะกระชับขึ้นด้วย สมมุติถ้าเขาไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลึกลับแบบมิติวอยเนี่ยมันจะลำบากเลยจะชิบหายเลยต้องมานั่งคิดว่าวอยคืออะไรเป็นยังไง แล้วตัวละครก็มีแต่ตัวประหลาดมีแต่โชกาดม็อกมอ มาสดินมาสหาใครจากงี้ผมว่าพล็อตเนี่ยมันน่าจะเป็นแนวลึกลับ สืบสวนสอบสวน ปมปริศนาคำทำนายหักมุมพลิกหงายคว่ำตอนจบอะไรประมาณนั้นพล็อตแบบนั้นอ่ะโหผมชอบมากเลย แต่คนทั่วไปอินยากแน่ๆ มันไม่คุ้มเท่ากับการต่อสู้ระหว่างชนชั้นที่ Arcane ทำเพราะว่าการต่อสู้ระหว่างชนชั้นมัน relate กับคนได้ทุกคนอย่างแน่นอน ใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะ คือมีตัวละครที่มันดีๆอยู่เต็มมือแล้วอ่ะการเลือกแนวทางนี้มันถูกต้องแล้ว เอาล่ะ แล้วคุณจะสามารถปรับใช้เทคนิคนี้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรล่ะ หากคุณเป็นเด็กที่กำลังขอเงินพ่อไปเติม Robux คุณจะเล่าเรื่องของเงินพ่ออย่างไง ใช่ครับ คุณอาจจะเลือกพล็อตที่มันเข้าใจง่าย เรื่องที่พ่อจะอินกับเรื่องที่คุณเล่า เช่น คุณเล่าให้พ่อฟังว่าพ่อครับ ช่วงนี้ผมแบบไม่มีกำลังใจ ไม่มีจุดมุ่งหมายในการเรียนหนังสือเลยครับพ่อ ถ้าผมสอบได้ที่1เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมที่พ่อจะเติมเกมให้ผมสัก1,500 บาทน่ะจากนั้นคุณก็ไปตั้งใจเรียนไปสอบให้ได้ที่ 1 คุณอาจจะได้ Robux เว้นเสียแต่ว่าพ่อของคุณจะตอบกลับมาว่าเดี๋ยวถูกหวยเดี๋ยวซื้อให้ อันนั้นคือมึงจบสิ้นแล้วมึงสิ้นหวังอะอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าคุณถูกมอบหมายให้ present หัวข้อที่มันยากที่มันเข้าถึงคนยากอย่าง present เกี่ยวกับดาวอังคารเนี่ย ถ้าคุณเป็นนักเล่าเรื่องคุณจะรู้โดยอัตโนมัตินะครับว่าพอที่คุณได้รับมอบหมายมันเข้าถึงผู้คนยาก ถ้าคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้จริงๆเนี่ยคุณไปเล่าให้เขาฟังเขาหลับแน่นอน ฉะนั้นโจทย์คือคุณต้องหาความเชื่อมโยง ระหว่างดาวอังคารกับคนที่คุณกำลังจะไป present ด้วยยังไง เพื่อให้เรื่องเล่าของคุณเนี่ยมันน่าสนใจและเขาก็ตั้งใจฟังคุณ ตัวอย่างเช่น ผมอาจจะตั้งชื่อหัวข้อโง่ๆว่าขนาดของดาวอังคารใหญ่เท่ากับอัณฑะผู้ชายกี่คน มันโง่แล้วมันทุเรศเกินไปนะครับ ผมว่าคุณน่าจะทำได้ดีกว่าผมนะ แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะเว้ยว่าดาวอังคารเนี่ยมันเท่ากับของผู้ชายกี่คนวะช่างเถอะ เอาล่ะ ต่อจากนี้ผมจะพูดถึงหัวข้อที่ 2 ตัวละคร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญและเป็นสิ่งที่ทำให้ Arcane ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ถ้าคุณอยากรู้ว่าเขาทำอย่างไรเกี่ยวกับตัวละคร เราอย่าได้รอช้ากันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลยกับเทคนิคที่ 2 ตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์ ถ้าใครที่ได้ดูซีซั่น1ครบเต็มๆ จะรู้ว่าพล็อตของ Arcane มันไม่ได้สำคัญกว่าการเดินทางภายในจิตใจของตัวละครอย่างจิงและวายเลย ไอคนที่มันจริงจังชัดเจนที่สุดเรื่องคนชั้นล่าง Strike Back เนี่ยคือซิลโก้ ส่วนคนชั้นบนที่ต้องการความก้าวหน้าที่ชัดเจนที่สุดเลยคือเมล ทั้ง 2 ตัวละครเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวละครหลักอะไรขนาดนั้น แม้พล็อตจะว่าด้วยเรื่องการต่อสู้ระหว่างคน 2 ชนชั้นก็ตาม แต่เนื้อหาหลักๆ และความน่าสนใจทั้งหมดใน Arcane กลับอยู่ที่การพัฒนาตัวละครแต่ละตัวแทน ไม่ว่าจะเป็นจิง วาย เคทลิน เฮโมดิงเจอร์ เจส วิกเตอร์ ซิลโก้ หรือแม้แต่เมล ทุกคนในเรื่องที่เป็นตัวละครหลักแทบจะมีพัฒนาการทั้งสิ้น เราจะเห็นว่าจากเด็กน่ารักอย่างพาวเดอร์เปลี่ยนเป็นคนอย่างจิงได้อย่างไร เราจะเห็นว่าคนที่ทำทุกอย่างเพื่ออุดมการณ์อย่างซิลโก้สามารถมีความรักได้ยังไง เราจะเห็นว่าคนที่หัวก้าวหน้าอย่างเจสกลายเป็นคนที่สงบศึกเป็นตั้งแต่ตอนไหนในซีซั่น1เราจะเห็นว่า วายเคทและวิกเตอร์เปลี่ยนไปอย่างไรในซีซั่นหน้า ทุกคนมีพัฒนาการทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง การทำให้ตัวละครมีพัฒนาการเป็นการทำให้ตัวละครมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ถามว่าทำไมเราต้องเพิ่มความเป็นมนุษย์เข้าไปในเรื่องราวด้วย นั่นเป็นเพราะว่าคนดูเป็นมนุษย์ครับ แล้วมนุษย์ก็อินกับสิ่งที่ดูลักษณะคล้ายมนุษย์ มีการตอบสนองอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง มีพัฒนาการ มีความผิดพลาด มีความไม่ perfect มันทำให้คนดูอินกับตัวละครมากขึ้น เมื่อตัวละครสมจริง เพราะถ้าตัวละครเป็นหินเฉยๆ คุณจะอินกับหินได้อย่างไรเล่า ถ้าคุณไม่ใส่ความเป็นมนุษย์ให้กับมันแบบหนังออสการ์บางเรื่อง การใส่ความเป็นมนุษย์ให้ตัวละครมากๆ ใส่การพัฒนาตัวละครมา ถือว่าเป็นพื้นฐานที่นักเล่าเรื่องทุกคนรู้และไม่รู้ตัว แต่ Arcane ได้เพิ่มลูกเล่นโดยใช้เทคนิคการจับคู่จับกลุ่มตัวละครเพื่อให้เกิด subplot จำนวนมาก และเกิดเรื่องราว conflict บางอย่างที่น่าสนใจขึ้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คือถ้าเราสังเกตดูดีๆเนี่ย Arcane จะชอบจับคู่ระหว่างตัวละครคู่ตรงข้ามให้มันเกิดการปะทะทางความเชื่อวิธีคิดทัศนคติของตัวละครหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแวนเดอร์กับซิลโก้คนนึงจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ อีกคนก็ทำทุกอย่างเพื่อปกป้องสิ่งที่มีอยู่เอาไว้ หรือแฮมเมอร์นินเจอร์กับเจคนนึงก็อยากจะก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์เวทมนต์อีกคนก็ไม่อยากพัฒนาสิ่งที่ดูจะเป็นอันตราย หรือจะเป็นเครินกับจิงคนนึงเป็นผู้รักษากฎหมาย ส่วนอีกคนเป็นผู้ไม่สนใจกฎเกณฑ์แล้วก็คาดเดาไม่ได้ การสร้างตัวละครแบบมีขั้วตรงข้าม แล้วก็จับมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยการทำแบบนี้จะทำให้เราได้ conflict ย่อยที่แทบไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลย แน่นอนว่าใครที่รู้ lore ใน LOL เนี่ยก็คงไม่คิดว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งหรอก เพราะว่าในจักรวาลของรูนเทอร่านั้น เมื่อมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็จะมีสิ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามเกิดขึ้นมาด้วยเสมอ แต่ในทางการเล่าเรื่องเมื่อเราเอาตัวละครที่เป็นขั้วตรงข้ามกันมาอยู่ในฉากเดียวกัน และเกิดการปะทะสังสรรค์กัน มันเป็นเรื่องง่ายดายมากเลยที่เราจะสามารถสร้างบทสนทนาที่มีความขัดแย้งและชวนดึงดูดผู้ชม ให้ติดตามว่าสถานการณ์ของ2ตัวละครนั้น แต่ละคู่แต่ละกลุ่มมันจะลงเอยอย่างไร เช่นเขาเอาลูกคุณหนูอย่างเคทลีนจับคู่กับคนแบบเถื่อนอย่างวายนะครับทำให้การสืบสวนหาตัวซิลโก้ที่มันดูจะธรรมดาธรรมดา มันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นตั้งแต่แรกพบทำให้บทสนทนาระหว่างคนคุกกับลูกคุณหนูเนี่ยมันมีความสนุกสนานมาก ทั้งที่2คนนี้มันสืบสวนด้วยการเดินไปถาม NPC แบบโง่ๆเลยนะ ไม่ได้ใช้วิธีการสืบสวนอะไรที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ว่าคนเขียนเรื่องเนี่ยเขาฉลาด เขารู้ว่าความสำคัญมันไม่ใช่ตรงนั้น จึงตึงเราอยู่ด้วยบทสนทนาแล้วเคมีตัวละคร แล้วมันไม่เหมือนกับมาสืบสวนนะครับ มันเหมือนกับมาออกเดทกันมากกว่า แล้วมันก็เคสวายเคสวายวุ้ยเคสวายผมชอบการจับคู่ตัวละครในซีซั่นที่ 1 หลายคู่มากเลย ไม่ว่าจะเป็นศาสตราจารย์กับช่างกลสลัม เจสร่างติดเมลกับพี่วิกเตอร์ที่เริ่มจะ emo แค่จับมาอยู่ในสถานการณ์เดียวกันฉากเดียวกันบทสนทนามันจะไหลลื่นมันออกมาจากปากตัวละครด้วยตัวของเขาเอง โดยที่เราแทบไม่ต้องออกแรงคิดด้วยซ้ำผมชอบมากที่เขาใช้เทคนิคนี้ ผมเองก็ใช้โคตรบ่อยเลย เพราะว่ามันสามารถสร้างความน่าสนใจได้ง่ายๆ สนุกแล้วก็ประหยัดสมองประหยัดเวลาใช่ครับคนที่ขี้เกียจเนี่ยมันก็จะหาวิธีที่มันง่ายที่สุดเสมอ แล้วเราจะสามารถปรับใช้เทคนิคนี้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร นอกจากใช้เขียนบทหนัง หนังสือการ์ตูนนิยาย ถ้าใช้เพื่อเล่าเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันล่ะ มันใช้ยังไง มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าคุณที่เป็นคนเล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นมนุษย์อยู่แล้ว ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเล่าว่าก่อนที่คุณจะเจอเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยคุณเป็นอย่างไรมาก่อน แล้วหลังจากผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาได้รับข้อมูลใหม่มา คุณเปลี่ยนวิธีคิดหรือตัวคุณพัฒนาขึ้นหรือแย่ลงอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เป็นคนปกติที่เล่น LoL ทั่วไป แต่หลังจากที่ผมเรียนรู้จากเพื่อนร่วมทีมมากหน้าหลายตา ผมก็รู้ว่าทุกปัญหาในชีวิตของคนใน LOL นั้นมันจบลงได้ด้วยการด่าว่าป่ากากนะครับ แล้ววิธีการเล่นป่าที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ใช่การตี red หรือ blue ก่อน แต่คือการกด enter ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ slash mute all แต่หลังจากที่ผมบรรลุแล้วว่าการด่าว่าป่ากากนั้นมันเป็นสัจธรรมมันเกิดขึ้นทุกที่ทุกแห่งหนในโลกของ League of Legends ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องพิมพ์ slash mute all อีกต่อไปนะครับ ผมฝึกควบคุมลมปราณดั่งการเป็นเสาหลัก have no enemy ยิ้มรับมันอย่างไม่มีศัตรูดั่งเช่นเหล่า Giga Chad ก่อนที่จะจบเกมแล้วค่อย report พวกแม่งซะ คุณก็จะเห็นว่าการเล่าเรื่องโดยใส่ความเป็นมนุษย์เข้าไปเนี่ยมันก็ง่ายๆมันไม่มีอะไรยากเลยว่ะจารย์มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำไปโดยไม่รู้ตัวอยู่แล้วหรือเปล่า เออมันก็นั่นแหละมันพื้นฐานน่ะก็อย่าลืมแล้วกันล่ะ คือบางทีผมยังลืมเลย ส่วนการจับคู่ตัวละครที่มันขัดแย้งกันเนี่ยเราอาจจะเปรียบเทียบในสิ่งที่เรานำเสนอกับสิ่งที่มันเป็นขั้วตรงข้ามเพื่อเพิ่มความน่าสนใจได้อย่างง่ายดายให้มันเห็นถึงความแตกต่างความชัดเจนอะไรก็ว่าไป เอาล่ะหัวข้อต่อมานอกจากการสร้างตัวละครให้มีความเป็นมนุษย์ และการทำให้ตัวละครเป็นขั้วตรงข้ามมาปะทะกันเพื่อความน่าสนใจแล้ว เรามาดูโครงสร้างของ Arcane กันบ้าง อย่างที่เรารู้นะว่า Arcane น่ะมันก็เล่าแบบ 3 องก์ใช่ไหม การเล่าแบบ 3 องก์มันก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เราเห็นกันได้โดยทั่วๆไปมันเป็น basic แต่ก็อาจจะยังมีคนไม่เข้าใจ ฉะนั้นผมก็จะอธิบายให้ไวๆนะครับ องก์ที่1เนี่ยคือการปูเรื่องการแนะนำตัวละครปมปัญหา เป้าหมายตัวละครหรือสิ่งที่เขาต้องบรรลุ องก์ที่ 2 ก็คือการดำเนินเรื่องราว การแก้ไขปัญหา และนำพาเรื่องราวไปถึงจุดไคลแม็กซ์องก์ที่ 3 ก็คือการคลี่คลายปัญหา และบทสรุปของทุกอย่าง โดยทุกๆ 3 ตอนเนี่ยเราจะเห็นโครงสร้างนี้ตลอดเลยนะ แต่ก็จะเปลี่ยนการคลี่คลายปมปัญหาเป็นการสร้างปัญหาที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แทน ยกตัวอย่างเช่นตอนที่1เนี่ยปูความเป็นมาของตัวละครใช่ไหม เราก็จะเห็น Powder กับ Y เนี่ยสองตัวละครนี้นำพาปัญหาหลักมาเข้าสู่ตัวเรื่อง ก็คือไปขโมยหินมาทำให้แวนเดอร์เนี่ยรู้ว่านี่มันก็เรื่องใหญ่ละ แล้วก็สุดท้ายของตอนที่1เนี่ยก็จะปิดจบด้วยการปรากฏตัวของซิลโก้ซึ่งเป็นปัญหาหลักของเนื้อเรื่องในซีซั่นที่ 1 จากนั้นตอนที่ 2 ซึ่งเป็นองก์ที่ 2 เหมือนกันก็จะพยายามแก้ปัญหาที่เด็กๆไปขโมยของมา ส่วนเจสเนี่ยก็กำลังจะแก้ปัญหาที่เขาถูกตัดสินโทษ และสุดท้ายตอนที่ 3 ของ act ที่ 1 ก็จะมีไคลแม็กซ์แรกขึ้นมา ก็คือการที่เจสและวิกเตอร์สามารถสร้าง Hextech ได้สำเร็จขณะเดียวกันก็เป็นจุดไคลแม็กซ์แรกที่พราวเดอร์ได้สังหารเพื่อนๆของตัวเอง เราจะเห็นโครงสร้างแบบนี้วนไปเเรื่อยๆ วนซ้ำไปเรื่อยๆ ทุกๆ 3 ตอนที่ Riot ปล่อยมานะ ก็หลังจากไคลแม็กซ์แล้วแทนที่เรื่องราวจะคลี่คลายมันกลับกลายเป็นว่าเกิดหายนะมากกว่าเดิม หายนะขึ้นไปเรื่อยๆ หายนะขึ้นไปเรื่อยๆ กราฟความสนุกของเราจึงพุ่งขึ้นไปเลย พุ่งขึ้นไป พุ่งขึ้นไปไม่หยุด เหมือนเขากำลังโยนเราขึ้นฟ้าแล้วก็รอเวลาให้เราตกลงมาน่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม Riot ถึงปล่อยมาทีละ 3 ตอน แล้วก็ความนิยมมันก็ยังไม่ลดลงเลย การปล่อยทีละ 3 ตอนก็เป็นจุดเด่นของเขา แล้วก็เป็นวิธีเลือกปล่อยผลงานที่มันดีที่สุดแล้ว การใช้โครงสร้าง 3 องก์แบบชัดเจนแบบนี้มันทำให้ Arcane เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างมีความเป็น cinematic สูงมาก เพราะปกติส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่น จะต้องรีบทำให้เราสนุกตั้งแต่ตอนที่ 1 เลยนะการ์ตูนรายสัปดาห์เนี่ยจะมาปูปมปัญหาเยอะแยะมากมายอะไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวความนิยมก็จะตกเอา แต่ภาพยนตร์เนี่ยมันก็ทำได้ใช่ไหมเพราะว่าคนดูเข้าไปดูภาพยนตร์ในโรงก็ต้องดูให้จบในโรงก็เลยปูปมปัญหาแก้ไขเรื่องราวแล้วก็คลี่คลายได้แบบ 3 องก์ แบบไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรมาก ส่วนโครงสร้างที่ Arcane ทำก็เหมือนการเอาหนัง 3 ภาคมาวางต่อกันให้กลายเป็นซีซั่น1แล้วก็เอาหนังอีก 3 ภาคมาวางต่อกันให้กลายเป็นซีซั่น2ผมคิดว่าเขาออกแบบมาดีนะอันเนี้ยเราก็ไม่ต้องรอไปถึงท้ายซีซั่นเพื่อที่จะได้รู้สึกสนุกตรงจุด peak อ่ะเพราะว่าจุด peak เนี่ยเขามีมาให้เราทุกๆ 3 ตอนนะสำหรับซีรีส์ Arcane โครงเรื่องของ Arcane ก็ง่ายประมาณนี้แหละครับ ผมว่าโครงเรื่องแบบ 3 องก์เนี่ยก็คือ basic ทุกๆคนที่ทำงานเล่าเรื่องเพื่อความบันเทิงก็เคยใช้กันหมด แต่ความแม่นยำเนี่ยมันต้องฝึกกันเอง มันต้องคิดเยอะ มันต้องวางลำดับเรื่อง วางอารมณ์ของเรื่องให้มันแม่นยำถึงจะได้แบบนี้ไม่ใช่ว่าเรารู้แล้วเราจะทำได้หมดทุกคนเลย ถ้าวางไม่แม่น ปูตัวละครไม่ดี ปัญหาไม่ดี คิดวิธีแก้ปัญหาไม่ดี คลี่คลายไม่ดี พอถึงจุดไคลแม็กซ์มันก็จะแป้กนะครับ มันก็จะรู้สึกเฉยๆแบบ Game of Thrones ซีซั่นสุดท้ายที่แบบปูมาซะดิบซะดีนะครับ แต่คลี่คลายซะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า แล้วทำยังไงล่ะ ที่เราจะทำให้เรื่องมันไม่แปลก Arcane เดินเรื่องอย่างไรที่ทำให้เรื่องราวมัน smooth แล้วพอไปถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วมันระเบิดตุ้มตาม จนหัวใจของเราเต้นสั่นหวั่นไหว หากอยากรู้ คุณก็อยากรู้ได้ เราจะไปกันที่การดำเนินเรื่องครับ การดำเนินเรื่องราวของ Arcane จะบอกว่าซับซ้อนก็ไม่ จะบอกว่าง่ายก็พูดได้ไม่เต็มปาก พอแม้เรื่องราวใน Arcane จะขับเคลื่อนด้วยตัวละครเป็นหลัก ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพล็อตแต่ตัวละครใน Arcane นั้นเยอะแยะมากมายวุ่นวายเต็มไปหมด มันเป็นอะไรที่ยากมากที่เราจะหา balance และเดินเรื่องด้วยตัวละครที่มากมายขนาดนี้ ในขณะเดียวกันก็ยังสามารถทำให้อยู่ในเรื่องราวเดียวกันได้ ปกติแล้ววิธีการดำเนินเรื่องด้วยตัวละคร มันจะสบายกว่าการเดินเรื่องด้วยพล็อต เพราะหากเดินเรื่องด้วยพล็อตก็จำเป็นที่จะต้องทำให้รัดกุม ให้มี plot hole น้อยที่สุด ซึ่งเป็นอะไรที่ปวดหัวมาก ขณะที่การดำเนินเรื่องด้วยตัวละครนั้นทำง่ายสุดๆ เพียงแค่เราโยนสถานการณ์และปัญหาเข้าไป จากนั้นตัวละครที่เจอปัญหาจะตัดสินใจแก้ไขเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวเอง ตามนิสัยของตัวละครนั้นๆ จากนั้นเราก็ค่อยต่อยอดผลลัพธ์ที่เขาตอบสนองออกมา และทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรวบปมทั้งหมดไปสู่จุดจบที่ต้องการ เมื่อสังเกตดูถี่ถ้วนแล้วเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ใน Arcane นั้นมีวิธีการดำเนินเรื่องด้วยตัวละครเป็นหลัก โดยสถานการณ์มักพุ่งเข้าใส่ตัวละครเป็นจำนวนมาก มากกว่าการที่ตัวละครจะเดินไปหาเป้าหมายของตัวเอง น้อยมากที่เราจะเห็นตัวละครหลักเดินไปเจอเรื่องราวด้วยความต้องการของพวกเขา นอกจากซีนแรกที่เด็กๆตั้งใจไปขโมยของชั้นบนแล้ว ต่อจากนั้นมาตัวละครแทบต้องตามล้างตามเช็ดปัญหาที่ตามมาตลอด แวนเดอร์ก็ต้องช่วยลูกสาวของตัวเอง เจสก็ต้องไปขึ้นศาลและหาทางพิสูจน์ตัวเองด้วยการสร้างอุปกรณ์อย่าง Hextech พาวเดอร์อยากจะช่วยเพื่อนจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ bomb ทุกคนไปหาคินเลตขณะตัวละครที่ขับเคลื่อนเรื่องราวด้วยความต้องการของตัวเองมากที่สุดอย่างซิลโก้ที่สั่งทุกคนเป็นว่าเล่นยังมีปัญหาอย่างฟินเข้ามาให้แก้ไขเลย การเล่าเรื่องโดยใช้ตัวละครขับเคลื่อนเป็นหลัก มีข้อดีคือเราจะได้ความสมจริงของตัวละคร สามารถเผยให้เห็นทัศนคติอารมณ์ของเขาเมื่อเจอกับปัญหาได้อย่างชัดเจน แต่กลับกันเราจะควบคุมทิศทางของเรื่องราวได้ยากกว่าการขับเคลื่อนเรื่องราวด้วยพล็อตสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าการดำเนินเรื่องด้วยพล็อตเป็นอย่างไร ให้ลองนึกภาพหนังสืบสวนสอบสวนที่อย่างไรเริ่มมาก็ต้องมีใครสักคนตาย แล้วนักสืบก็ต้องไปตามหาคนร้าย โดยออกนอกลู่นอกทางนอกพล็อตไม่ได้ จะไปเลี้ยงเด็กไปกินไอติมไปทำงานอดิเรกระหว่างสืบสวน หรือนักสืบมันขี้เกียจสืบสวนแล้ว ทิ้งคดีทิ้งเรื่องทิ้งพล็อตดีกว่า อันนี้จะทำไม่ได้ เพราะว่าตัวละครทำหน้าที่เล่าพล็อตไม่ได้เล่าเรื่องตัวเองเป็นหลัก ข้อดีของการเล่าเรื่องด้วยพล็อตนั้นมันสามารถกำหนดทิศทางจัดวางลำดับ เหตุการณ์อารมณ์ของเรื่องได้ดีกว่า และตัวละครภายในเรื่องไม่กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง เพราะเอาแต่ทำตามความต้องการของตัวเอง เราสามารถกำหนดผลลัพธ์ที่ชัดเจนได้ตั้งแต่ต้นจนจบ วางจุดไคลแม็กซ์วางปม และคลี่คลายเรื่องราวได้ดีกว่าการใช้ตัวละครดำเนินเรื่อง แต่มีข้อเสียคือความอินในตัวละครจะต่างกันมาก เพราะจะเหลือช่องว่างให้ตัวละครแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองน้อยลงมาก ขณะที่การใช้ตัวละครดำเนินเรื่องจะเห็นถึงสภาพจิตใจ จะเพิ่มความใกล้ชิดระหว่างตัวละครกับคนดูง่ายกว่า แต่มีข้อเสียคือต้องใช้ความคิดและเวลาหน่อยที่จะขมวดปม รวบรวมเรื่องราวทุกอย่างให้ไปถึงจุดไคลแม็กซ์แต่ถึงบอกว่าส่วนใหญ่ Arcane ใช้การดำเนินเรื่องด้วยตัวละครเป็นหลักก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้ใช้พล็อตบังคับตัวละครเลย แต่แค่ใช้น้อยมากๆจนเราไม่รู้สึกตัว เช่น ตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ 1 ที่จำเป็นต้องขมวดปมทุกอย่างแล้ว ว่าสุดท้ายปมปัญหาความขัดแย้งระหว่าง 2 เมืองจะจบลงอย่างไร พล็อตก็บังคับให้ซิลโก้ไปคุยกับเจสแบบไม่มีคนคุ้มกัน เพื่อหาทางไกล่เกลี่ยสร้างสันติภาพและให้ได้ในสิ่งที่แต่ละคนต้องการ และพล็อตก็เคยบังคับให้จิงทำอะไรบางอย่างได้สำเร็จไวมาก เช่นขโมยลูกแก้วมาได้อีกครั้ง จับตัวเคทลินมาได้แบบส สบายๆ เพื่อที่จะได้เล่าไปในทางที่ตัวเองต้องการ ได้จบในแบบที่อยากจะทำง่ายขึ้น แน่นอนว่า Arcane ซีซั่นแรกเนี่ยมันก็ใช้พล็อตบังคับตัวละครน้อยมากจนเราแทบจะไม่รู้สึกตัว ใช้แค่ตอนที่จำเป็นจะต้องใช้เท่านั้น เช่นใช้เพื่อจุดชนวนของเรื่องราว ใช้เพื่อช่วยบังคับทิศทางของเรื่องราว หรือใช้เพื่อขมวดปมในตอนใกล้ๆจะจบ นอกจากนั้นประมาณ 80% เนี่ย Arcane ก็ให้อิสระกับตัวละครแต่ละตัวได้ทำตามความต้องการของตัวเอง ได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวของตัวเอง แสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา การทำอย่างนั้นในทางทฤษฎีแล้ว เรื่องราวมันควรจะกระจัดกระจายไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะตัวละครจะเดินตามความต้องการของตัวเองไปคนละทาง เราจึงจำเป็นจะต้องคิดวิธีผูกเรื่องขึ้นมา ไม่ว่าจะใช้สถานการณ์ ใช้พล็อตบังคับ หรืออะไรก็ตามแต่ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ Arcane ซีซั่น1ผูกเรื่องอย่างไร ที่ทำให้ตัวละครมากมายซึ่งเดินกันอย่างกระจัดกระจายนั้น ยังสามารถมีความเป็นมนุษย์และอยู่ในเรื่องราวเดียวกันไปในทิศทางที่ต้องการได้ โดยไม่จำเป็นต้องใช้พล็อตบังคับเรื่องราวมากมายนัก เทคนิคที่ Arcane ใช้นับว่าแยบยลมาก ทั้งที่มันเป็นของ basic ธรรมดาที่เราเห็นกันมานักต่อนัก แต่ผมก็ต้องขอชื่นชมจริงๆว่าเก่งฉกาจฉลาดเล่าเรื่อง เพราะได้เลือกใช้ในสิ่งที่เหมาะสมเข้ากับเรื่องราวที่ต้องผูกตัวละครมากมายขนาดนี้ มันก็ต้องใช้วิธีนี้ ถึงจะออกมาในรูปแบบที่เข้าใจง่ายและเสพง่ายที่สุด ซึ่งเทคนิคที่เขาใช้ก็คือ การเชื่อมโยงเรื่องราวด้วยไอเทมสิ่งของ อธิบายง่ายๆเลยมันก็เปรียบเสมือนระบบสุริยะที่ดวงดาวต่างๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ตัวละครต่างๆ ก็ต่างโคจรรอบไอเทมหรือบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญที่สุดในเรื่องเช่นกัน เราจะเห็นคนใช้เทคนิคนี้เล่าเรื่องมาตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอัศวิน กับจอกศักดิ์สิทธิ์การออกเดินทางตามหาขนแกะทองคำการไปอัญเชิญคัมภีร์พระไตรปิฎกการเก็บรวบรวมดราก้อนบอลการออกไปทำลายแหวนแห่งซารอน การแข่งแย่งอำนาจเพื่อบัลลังก์เหล็ก การครอบครอง Infinity Stone หรือแม้แต่การออกตามหาวันพีซก็ยังเข้าข่ายในการใช้ไอเทมเพื่อเชื่อมโยงทุกๆเรื่องราวเล็กๆเข้าด้วยกัน ใช่แล้วเรื่องราวเหล่านี้โคจรรอบบางสิ่งบางอย่างหรือไอเทมบางอย่าง Arcane ก็มีสิ่งนั้นเฉกเช่นเดียวกัน นั่นคือพลัง Arcane หิน Arcane รวมถึงอุปกรณ์ Hextech และ Chemtech ที่เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงทุกๆเรื่องราวของทุกคนที่มีความต้องการของตัวเองแตกต่างกัน ให้หลอมรวมกันเป็นเรื่องเดียว ให้กลายเป็นเรื่องราวของ Arcane ตั้งแต่การขโมยหิน Arcane ที่เป็นต้นเหตุ ซึ่งทำให้เกิดอุบัติเหตุกับจิงและวายจนเป็นปมทางจิตใจ การทดลองหิน Arcane ที่ทำให้เจสและวิกเตอร์คิดค้น Hextech ได้ และ Hextech ก็ได้นำพาเอมเบซ่าเข้ามาแทรกแซงการเมืองในพิวเทเวอร์แอนด์ซอนและสุดท้ายหิน Arcane ก็เป็นตัวจุดชนวนสงครามระหว่างคนชั้นบนและชั้นล่าง มันทำให้จิงยิง Super Mega Death Rocket จนเกิดหายนะกันทั่วหน้า ทุกตัวละครที่มีความต้องการของตัวเองล้วนได้รับผลกระทบและโคจรรอบสิ่งที่เรียกว่า Arcane Hextech Chemtech นับว่าเป็นการเชื่อมโยงและผูกเรื่องราวด้วยไอเทมอย่างเก่งฉกาจ นอกจาก basic ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดแล้ว ก็ยังมีเทคนิคสุดท้าย ข้อที่ 5 การแสดงผลลัพธ์สุดท้ายแบบขนาน ซึ่งเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องระดับสูงหนึ่งเดียวที่ Arcane ใช้ อธิบายคือการส่งต่ออารมณ์ระหว่างซีน 2 ซีน ให้มันปะทะกันไปมาทำให้จุดพีคเป็นมากกว่าจุดพีคธรรมดา มากกว่าการเฉลยแบบเฉยๆ Arcane จะบิวอัพด้วยเพลงบรรเลงข้างด้วยภาพ เมื่อถึงจุดคลี่คลาย เขาจึงเล่าเรื่องสองเรื่องขนานกัน สลับกันด้วยความรื่นไหล ทั้งยังสามารถจัดวางอารมณ์ให้ซีนพีคแต่ละซีน ส่งผลต่อเนื่องไปยังอีกซีนหนึ่งได้อย่างยิ่งใหญ่ จนในที่สุดทั้งสองเรื่องก็มาบรรจบเชื่อมต่อกันและระเบิดไคลแม็กซ์ลงเข้าไปในหัวสมองคนดู จนพวกเราได้ก้าวเข้าสู่เขตแดนของอารมณ์ที่ไม่อาจสัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน แล้วการได้เรียนรู้แกะวิธีเล่าเรื่องของ Arcane ในซีซั่นแรกนี้ มีผลกับเราอย่างไร ถ้าพูดโดยทั่วไป มันอาจช่วยทำให้เราได้เข้าใจการเล่าเรื่องเพื่อความบันเทิงมากขึ้น เก่งขึ้น สามารถจดจำและนำไปฝึกฝนเพื่อเล่าเรื่องได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่เป็นประโยชน์จริง ๆ คือการได้เข้าใจว่าผลลัพธ์และความดีงามอย่างยอดเยี่ยมนั้น ไม่ได้มาจากเทคนิคที่พิสดารอะไรมากมายเลย การเล่าเรื่อง 80% ใน Arcane นั้นเป็นพื้นฐานที่ทุกคนสามารถเปิดหาได้จากในอินเทอร์เน็ต แต่ไม่ใช่แค่เข้าใจแล้วรู้พื้นฐานพวกนี้แล้วจะสามารถทำได้อย่างที่ Arcane ทำ เพราะว่าพื้นฐานพวกนี้เขาใช้มันในเลเวลตัน ถึงทำได้อย่างนั้นต้องฝึกให้นานพอ ต้องคิดกับมันนานพอ ต้อง rewrite มากกว่า 5 รอบเป็นอย่างต่ำ ถึงจะสามารถเล่าได้คมมากขนาดนี้ ในยุคที่สังคมเทคโนโลยีพัฒนาไปเร็ว เราอยากสำเร็จเร็ว เราอยากเก่งไว พยายามหาทางลัดสูตรโกง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ Arcane สำเร็จในการเล่าเรื่องกลับไม่ใช่ความหวือหวา หรือพล็อตที่เวอร์วังอลังการ ไม่ใช้วิธีการเล่าเรื่องที่สลับซับซ้อน แต่ใช้พื้นฐานขั้นสุดยอดในการสร้างเส้นเรื่องเกือบทั้งหมด มันทำให้เราเข้าใจเลยว่า พื้นฐานนั้นสำคัญที่สุด เหมือนที่บรูซลีเคยกล่าวเอาไว้ว่า ผมไม่กลัวคนที่เคยฝึกเตะมาแล้ว 10,000 ท่า แต่กลัวคนที่ฝึกเตะท่าเดิมมาแล้ว 10,000 ครั้ง เหมือนซามูไรพูดมาก ในดาบพิฆาตอสูรที่มันใช้เป็นอยู่แค่กระบวนท่าเดียวจนเก่งฉกาจ เหมือนการสร้างพีระมิดที่ต้องเริ่มจากการวางอิฐก้อนแรกที่ฐานอย่างมั่นคงก่อน ถึงจะสร้างยอดอันสูงชันได้ และเหมือน Arcane ที่เล่าเรื่องราวของตัวละครมากมาย ด้วยวิธีการอันไม่ยากเย็น แต่โคตรประทับใจ